ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง krupayon channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มายังบ้านลุงถาละพอเนาะ ลุงถาละพอแล้วก็แม่พันละพอ นะครับ ซึ่งพี่น้องชาวบ้านดงมะเฟือง ตำบลเหล่ายาวอำเภอโฮ่งจังหวัดลำพูนครับ วันนี้เรามาเยี่ยมลุงถากันครับ ตามโครงการของผู้สูงอายุ เราต้องมาเยี่ยมมาดูแล ผู้สูงอายุซึ่ง เป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้าง เดินไม่ได้ครับ วันนี้ก็ มาบ้านลุงถาก็ได้นำสิ่งของมามอบให้ท่าน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงถา พร้อมทั้งครอบครัวนะครับ จะได้มี แรงใจ นะครับ ในการสู้ชีวิตต่อไปนะลุงถาเนาะ ลุงถา ท่านเป็นผู้พิการนะครับ ตาบอดมองไม่เห็นมาหลายปีหรือยังลุงถา หลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ซึ่งเขาก่อนก็มามอบ เป็นเงินครับให้เป็นเงินอยู่500 บาท เป็นการดูแลกันเมื่อท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมอีกทีนึงว่าท่านยังสุขสบายดีไหมนะครับ เป็นน้ำใจจากชมรมผู้สูงอายุบ้านดงมะเฟืองครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ เป็นตัวแทนของ ผู้สูงอายุบ้านดงมะเฟือง ซึ่งเป็นชมรมที่ตั้งขึ้นมานะครับ ก็จะได้มามอบสิ่งของให้กับลุงถานะครับตอนนี้เรามอบให้เลยครับท่านรองทั้งสองท่านรองประธานครับผม ผมเป็นประธาน <laughs> ลองมอบให้ลุงถานะครับลุงถานะครับเอานะครับเนาะ แล้วครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณที่มาช่วยเหลือผู้สูงอายุเนาะ
ครับครับครับ
ที่มาช่วยเหลือลุงถาน่ะ ขอขอบคุณที่ชมรมผู้สูงอายุที่ว่าเพิ่นมาบ่เละบ่ทิ้งบ่ขว้างหยังเนาะ
ครับครับ
อันขอมาช่วยเหลือ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นการมอบสิ่งของนะครับ ให้เป็นกำลังใจกับลุงถากับแม่พันธุ์แล้วพอเมื่อมีผู้สูงอายุท่านใดที่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลหรือ เดินเหินไม่ได้ยังไงชมรมผู้สูงอายุบ้านดงมะเฟืองของเราก็จะมาเยี่ยมเยียนกันลักษณะนี้นะครับ เพื่อให้กำลังใจครับวันนี้ก็จะ เอาคณะกรรมการเราไปให้กำลังใจ ลุงสมอีกทีเนาะเอาละครับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
สู้ๆครับ
สู้
ครับท่านผู้ชมครับคงจะ ไปที่บ้านลุงสมอีกนะครับ ผู้ชมติดตามไปก็แล้วกันนะครับ ครับสำหรับที่นี่สวัสดีครับผม
ดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาถึงบ้าน คุณลุงสม ยายเสิร์ชชุ่มแก้วแล้ว วันนี้ก็อย่างที่ผม เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าจะมาเยี่ยม ผู้ป่วย ติดเตียงนะครับ ตามโครงการของชมรมผู้สูงอายุบ้านดงมะเฟืองครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลุงสม นะครับ ชุ่มแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มอบ สิ่งของเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงสม กับยายเสิร์ชอยู่ด้วยกันดูแลกันนะครับเนาะนี่แหละได้คนแข็งแรงเงี้ยยายเสิร์ชนี่แข็งแรงมากครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ82ลุงสม85ครับสองคนตายายแล้วก็มีลูกมีหลานดูแลอยู่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ลุงสมท่านเดินไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทางชมรมผู้สูงอายุบ้านดงมะเฟืองครับ เราก็มาตามโครงการว่าเมื่อผู้สูงอายุในหมู่บ้านเราเนี่ยท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนเจ็บป่วยนอนติดเตียง นะครับ ทางชมรมเราก็จะส่งตัวแทนกันมาเยี่ยมนะครับท่านใดที่เสียชีวิตทางชมรมเราก็จะช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ศพ ไปนะครับ นี่คือการดูแลช่วยเหลือกันตามโครงการวันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านลุงสมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มอบ สิ่งของนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงสมยายเสิร์ชสู้ชีวิตต่อไป สู้นะครับเนาะสู้สู้ <laughs> เอาลองประทานมอบหน่อยเอาลุงสมครับ ท่านผู้ชมครับ ทราบว่า ลุงสม กับครอบครัวเนี่ยอุปถัมภ์อุปถากครูบา
อ่า
อภิชัยขาวปีวัด ผาหนามนะครับเนาะ
ปน้ำ
ผมท่านผู้ชมคงอยากทราบหรอกครับว่า คนบุญครอบครัวของลุงสมยายเสริฐเนี่ยอยากจะทราบว่าตอนนั้นอุปถัมภ์อุปถากดูแลท่าน ในเรื่องใด
เปิ้นเป็นคนทำอาหารให้ครูบาข่าว
ใครลุงสมนี่นะ
ลุงโสม
ทำอาหาร
ทำอาหาร
ครับ
กิน น่ะนม
นมถวายนม
งา
งา
น้ำงานขนาดนะ
น้ำมันงา
ก็เป็นผัก
ผัก
เป็นกินข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวที่ไปตามมันเนาะ กินข้าวกล้องเป็นผักเป็นไม้เนี่ย
อ๋อ
เป็นนมเป็นของอาหาร
ท่านครูบาท่านฉันเจเนาะ
นี่นะ
เจ กินเจ
ฉันพวกผักผลไม้
เวลานี่ก็ ใหญ่ขึ้นมาเนาะตาสมอายุแกว่า ได้ตัดผมเกษายนะ
อ๋อตัดศีรษะท่าน
ปฏิบัติเนาะนว
ครับ นวด
ด เจขึ้นดอยลงดอย
โอ้
นี่นะ
ครับ
ปุ่นบุญ
อ๋อ
ไปติดตาม
ขี่หลังขึ้นดอยขึ้นเขา
ที่ดอยไปดอยขะเมาะดอยเนี่ยดอยไม่เปิกไม่ตื่นดอยนางงูอะไรอย่างนี้
ครับ
มันเกิดไปดอยเพื่อไปสร้างเนาะ
ให้ครูบาขี่หลังไปเลย
อันนี้จีลงดอย
โอ้ขี่หลังลงขึ้นเขาลงห้วยลงดอย
จีครูบาลงดอย
สร้างโรงเรียน ขอบุญสร้างวัด
ตาม
สี่ต้นไม้ต้นนี้นับหูหมดเนาะ
ครับ
ต้นไม้ที่ยายของตังนะหูเป็นไม้อย่างหูหมดเนี่ย
ครับ
โอ้จะอู้ดิ เปิ้นเมื่อเปิ้นเป๋นจ๋ำได้ เปิ้นอู้ได้หมดนะ
อ๋อ ตรงนี้นี่ยายเสิร์ชยังเล่าไม่ค่อยละเอียดเนาะ แต่ถ้าว่าลุงสมยังแข็งแรงอยู่นี่ เล่าเป็นวันๆ
เอาอายุยาย ครับ อายุเปิ้น 22 ครับ เนี่ย เอายายเป๋นป้อฮ้าง นี่นะ เป๋นป้อฮ้างนะ เอาคนแม่ตูน ทีนี้ยายออกโฮงเฮียนอายุ 16
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไปขายอันขนมเส้นตวยแม่ จับงานครูบา แล้วก็ไปปะกั๋นเนี่ยก่ะ
โอ้ ไปเจอกันในงาน
ไปเจอกั๋น
โอ้
เลยได้
เลยได้เป็นคู่ครองกันเลย
เออ พระธาตุหลวง วัดหลวงลำปางเนาะ
ลำปาง
ก็เปิ้งไม่น่ะ โอ้ เปิ้นไปครูบาอยู่หั้น
อ๋อ ครูบาตอนนั้น ครูบาขาวปีอยู่โน่น
เฮาอนุโมทนา เปิ้นเกยเลี้ยง อ๋อ เปิ้นไปก็ตาสมบ่ได้สตางค์ อ๋อ เปิ้นเอาข้าวมาหื้อ อ๋อ เอามาเลี้ยงลูก
ครับ ครับ
ประวัติยายเนี่ย โอ้ ลำบากเหลือเกิน
ครับ ลำบากครับ เออ เอาละครับ เนาะ พระคุณครูบาปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ จนมา 85 ปีทั้งคู่แล้วนะครับ นั่นก็แสดงว่าเป็นผู้มีบุญ
ผู้สูงอายุได้มามอบของขวัญหื้อตากับยาย ยายลุงสม นางเสิร์ช ชุ่มแก้ว ตี้เป๋นผู้พิการติดเตียง ครับ นี่เนาะ เออ ทั้งนี้ไปก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุข
ครับ
กับลูกกับหลาน
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน
ครับ
ทั้งนี้ไปก็ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค อายุมั่นขวัญยืนตลอดไป
สาธุ
อายุ สาธุ จะไป
สู้ สู้ๆ นะ สู้นะ
สู้
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่น้องชมรมสูงอายุบ้านดงมะเฟือง ซึ่งผมเองก็ยังเป็นประธานอยู่ในช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นตัวแทนมามอบของให้สองรายการนะครับ ที่ผ่านมาก็มีลุงผาและพอคน วันนี้ก็มีลุงสมเนาะ ลุงสม ชุมแก้วนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
ฮ้อง
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็แล้วแต่ หรือทุกเพศทุกวัยครับ ถ้าเรามอบกำลังใจให้กัน
นอนนี่
นั่นก็แสดงว่า
เข้านะ
ผู้ได้รับ
ต้องเอาเร็วๆ กันนะ
มีพลังในการสู้ชีวิตต่อไป ก็โปรดติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชม ยังมีอีกหลายท่านที่
เอาไปก็หุงคือแห้ง
ยังไม่ได้มอบ สำหรับวันนี้ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีกันทั่วหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ
สุขดี อยู่ดีมีสุขกับลูกกับหลาน
ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่อง krupayon Channel ก็กดตรงรูปผมได้เลยตรงนี้นะครับ และจะดูคลิปอื่นก็กดเข้าไปชมทางด้านซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับผม